คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี วันนี้นะคะสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวนะคะเพื่อนๆมาดูนะคะของเมื่อวานกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปดูแนวทางของวันนี้นะคะเพื่อนๆพิเศษนะคะแปดศูนย์ศูนย์ แล้วก็แปดเจ็ดนะคะ แปดศูนย์ศูนย์ แปดเจ็ดไม่เข้านะคะอันนี้หลุดนะคะทั้งบนทั้งล่างนะคะปกติเนาะสาม สอง ห้าแล้วก็ห้า เก้านะคะ อันนี้สอง ห้า เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ แล้วก็ห้า เก้าเข้าตรงๆเลยเนาะ ตำให้วิ่งและรูดเลขห้านะคะทุกคนมาดูรอบ วี ไอ พี นะคะศูนย์ แปด สองแล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะเพื่อนๆอันนี้ไม่เข้าเนาะเราเข้ารอบเดียวนะคะปกติเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะเพื่อนๆ เรามาดูของวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบสามเนาะวิ่งรูดตัวเดียวนะคะ ต้อม ต้อมชอบทั้งเลขหนึ่งทั้งเลขสามนะคะ วันนี้ต้อมชอบเลขหนึ่งกับเลขสามแต่ว่าต้อมเลือกเป็นเลขหนึ่งนะคะ มีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งและตัวสุดท้ายนะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบนะคะ ก็ตามได้เลยเนาะ ถ้าชอบก็ตามนะคะเพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมนะคะขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆเนาะคลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยถ้าเพื่อนๆชอบต้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องตั้มด้วยนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย